แดงโตอาครึ่งรองแดงโตอาครึ่งรอง
แดงโตกลางหนึ่งรอง
หกรองนะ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 
หกรองนะหกรอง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 
ไอ้พอตะไคร้อึ้งรองนี่ทำไมก็รองไม่ต่างบอล
ไอ้แดง
หกรองหกรอง
หกรองนะ
เจ็ดรองเจ็ดรอง
เจ็ดรอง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 
เจ็ดรองเจ็ดรอง เจ็ดรอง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 
เจ็ดรองนะเจ็ดรอง
เจ็ดรองนะเจ็ดรอง
ไอ้แดงป้าไป ป้าไปกับปลายเข้าพี่ไอ้แดงนี่ ไอ้ดำทิ่มไปมั่ง ราคาดันรองขึ้นมาแล้วนะราคาดันรองขึ้นมาแล้ว
เบอร์แดงนะเบอร์แดงนะเบอร์แดงนะ
เบอร์แดงนะเบอร์แดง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  ไอ้ดำโซ่ ไอ้ดำก้ม เบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลย เบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลย
ดำต่อเก้าดำต่อเก้าดำต่อเก้า
ดำต่อเก้านะดำต่อเก้าดำต่อเก้า
ดำต่อเก้าแล้วดำต่อเก้า
ดำต่อเก้านะดำต่อเก้า
ต่อนะแปดต่อนะ ดำต่อแปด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 
แปดต่อนะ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 ราคาอยู่ตัวดำนะอยู่ตัวดำ ดำเอาเลยไปแต่งไงนี่
ดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะ เจ็ดรองนะเจ็ดรองนะเจ็ดรองนะเจ็ด
เจ็ดรองนะเจ็ดรอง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 
รองนะเจ็ดรองนะเจ็ดรองนะ
ราคาอยู่อยู่ตัวดำนะอยู่ตัวดำนะตัวดำมาต่อแล้วนะตัวดำมาต่อแล้วนะ ตัวดำมาต่อแล้วมันสมาชิกเออ แดงต่อเลยแดงต่อดำรอง ไอ้แดงก็มีเพลนะสมาชิกไอ้แดงก็มีเพลนะ ไอ้แดงก็มีเพลนะไอ้แดงก็มีเพลนะ
รองนะแดงต่อที่สามรอง
ไอ้แดง สี่ต่อนะสี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อ
เที่ยวอู้นะเที่ยวอู้นะเที่ยวอู้นะ สามต่อสามต่อ
สามต่อนะสามต่อสามต่อสามต่อราคาอยู่ตัวแดงนะ แดงคือเขา หัวนี้จ่ายปลายเขาสมาชิกหัวนี้ประเภทจ่ายปลายเขาสำหรับไอ้แดงก็มีเพลนะ
เที่ยวอู้นะ
ตีลังโคไอ้แดงกันตีว่า ลังบองกันก็มีเพลรูตาตั้มนะตัวแดงกัน ไอ้ยา
มันมาโตเข้า
ผมว่าไอ้แดงก็เจ็บนะสมาชิก
มันตัวแดงมาโตเข้าไอ้ตัวดำมาโตเข้าเล่นลูกพี่ เล่นลิกลูกพี่
ดำเวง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  ดำเวงดำเวง
วิ่งดำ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 วิ่ง แดงแป้ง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 กาวแล้วมาลาวกาวแล้วมาลาวกาวแล้วมาลาว
ชนนะชนนะชนนะ
ต่อว่าต่อเก้านะต่อว่าต่อเก้านะต่อว่าต่อเก้านะ ตาวิ่งทีนี้แปะเลยนะ เอารุ่นไปลาวรุ่นไปลาวรุ่นไปลาวไอ้ดำรุ่นไปลาว เล่ว่ากลัวเก้านะเล่ว่ากลัวเก้านะ เล่ว่ากลัวเก้านะทำไมเล่ว่ากลัวเก้า วิ่งทางปีเลยทำไมวิ่งทางปีเลยแต่ดำนี่วิ่งทางปีแล้ว แดงแป้งนะแดงแป้งนะแดงแป้งแดงแป้งแดงแป้ง แดงแป้งแดงแป้งแดงแป้ง
แดงเพ่งนะแดงเพ่ง
แต่แต่ต้องแต่ก่อนเจ๊เจ๊กันเล่นเจ๊เจ๊กับกลัวทุกที่
โอ้ยขึ้นไปโอ้ยช่วยกันขึ้นไปโอ้ยช่วยกันขึ้นไปโอ้ยช่วยกัน
ป้องกันตัว
เอ้ยไอแดงแทงมาแล้ว
ว่าป้องกันตัวครับว่าไม่ใช่กลัวแล้วกลัวล่ำ กลัวล่ำไอ้บอลเจ๊กางูนี่อยู่กลัวเลยเนี่ย แดงแป้งนะแดงแป้งนะแดงแป้งนะ แดงต่อแป้งนะโดดลงละ
ดำวิ่ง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  ดำวิ่งนะดำวิ่งดำวิ่งดำวิ่ง
โดดลงละไปตุ้มพ้นนะครับเรื่องว่าเกิดได้มาเดี๋ยวกันอยู่บ้าง